สายใยกรรมนี่มันเกิดจากความคิดความรู้สึกของเราทั้งนั้นเลย
เกิดจากเราก็ทำมาทางนั้นนะ
เกิดจากเรากระทำมา
ใช่
โอ้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเราโดนหนักแค่ไหนอะคะ
รู้ เรารู้เราป่วยเราจะรู้
คนป่วยนี่ส่วนใหญ่นี่ทำกรรมอะไรมาคะหลวงตา
ปาณาติบาตนะ
ฆ่าเหรอคะ
ฆ่าคนฆ่าสัตว์ฆ่าสารพัดหรือไม่กับ ศีลห้านั่นน่ะ
อืม
ปานาอทินากาเมมุสาสุราแม้แต่ โกหกแม้แต่พูดส่อเสียดนี่ก็ เป็นกรรมหนักนะฮะ
ส่อเสียด
พูดให้คนฆ่ากันนะ ลองคิดดู
เสี้ยมยั่วยั่วยุยุแยง
ใช่ ใช่ มันหนักนะไม่ใช่เบานะ
ด่าหรือพูดให้คนขุ่นใจอย่างเงี้ยนะคะ
พูดให้คนฆ่าตัวตายอะไรประมาณเนี้ย
โอ้
กรรมศีลห้านะมันหนักหนักด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
แต่เท่าที่หนูดูเนี่ยบางคนเนี่ยมี อุปนิสัยคล้ายๆอย่างที่หลวงตาพูดแต่ชีวิตเขายังดีอยู่เลยอะคะ
กรรมดีเขามีอยู่
อ๋อ
อย่าลืมว่าตอนที่ส่งผลดีเนี่ย
ค่ะ
เขากรรมไม่ดีไม่มาเพราะกรรมดีมันยังส่งผล ยกเว้นกรรมดีหมด กรรมไม่ดีก็ส่งผลไว
อืม อืมอืม
กรรมที่ไม่ดีถ้าเพิ่มขึ้นทำให้กรรมตัดรอนได้
โอ้
เข้าใจไหมถึงคุณเสวยความดีแล้วนะ ลดลงเลยอ่ะ กรรมไม่ดีมันตัดรอนไป
นี่จริงๆวันนี้ถ้าฟังหลวงตาดีๆเนี่ยจะมีวิธี กดกรรม กดกรรมที่เขาเรียก
อย่าไป นึกถึงมันมันก็อยู่อย่างเก่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรานึกถึงมันมันก็มานะ ถ้าไม่นึกมันไม่มาเลย
บางทีเราก็ไม่ได้นึกถึงความความไม่น่ารักที่เราเคยทำหรือบางอย่างสมมติหนูเคยเป็นนักรบในสิบชาติก่อนอย่างเงี้ย
มันมาเอง
เราจำไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
มา มีความรู้สึกอยู่ ไม่ใช่ไม่มานะ ตราบใดที่เรามีตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
ถ้าเราไปที่ไหนล่ะถ้าเรามี
ค่ะ
มันจะมีความรู้สึกอยู่แม้แต่เห็นภาพ ไม่ใช่รูปคล้ายๆที่เราทำมันก็มีความรู้สึกอยู่
อืม อ๋อเหมือนอยู่เหมือนเจอคนบางคนเขาเกลียดขี้หน้ามากเลย
ประมาณนั้นแหละแสดงว่าเคยฆ่ากันมา
อ๋อ เคยเป็นเป็นคู่อริกันมา
คู่อริกันมาประมาณนั้นนะเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาเลยอ่ะ
อ๋อ อืม
แต่ทำไมต้องไปเกลียดเขาทำไมล่ะ
แค่
เออ
เห็นแล้วไม่ชอบ
อ่าก็นั่นแหละ
อ่ะ อันนั้นคือในส่วนของคนที่เราไม่ไม่ได้รู้จักแต่ถ้าสมมติทำงานอยู่ด้วยกันเห็นแล้วเคยโดนเขาด่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจอทุกวันเกลียดทุกวันเลยอย่างเงี้ย
อัน อันนี้มันปัจจุบันกรรม
อันนี้ปัจจุบันกรรม
ใช่
ที่ถ้ารู้เท่าทันก็จะไม่ต่อสายใย
ถูก แล้วก็ตัดกรรมกัน
โอ้ ส่วนใหญ่
อโหสิกรรมกัน
ตอนฟังหลวงตานี่รู้ตัวตลอดเลยค่ะแต่พอไปถึงที่ทำงานก็ลืมหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ถูก การจะไม่ให้ลืมคือฐานคือกรรมฐาน
ค่ะ
คือมันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบ่อยๆ ทางโลกให้ลดลง
อืม
ยิ่งนักบวชนี่ไม่มีทางโลกนะฮะพูดถึง ถ้าฝึกจริงๆนี่อารมณ์สบายๆเนี่ย ความรู้พิเศษเพียบในสายหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
เพียบเลยอะ ปัญหาอย่างเดียวความรู้สึกไม่ดีเนี่ย ว่าแต่ละวันมันเกิดเพราะเหตุไร
ก็
เออเนี่ยมันต้องห่างจากมันไง มันเกิดเพราะต้องหาเหตุให้มันได้อะ
อืม ถ้า ถ้าถามตัวหนูใช่ไหม มันเกิดเพราะอะไร โอ้ ชำนาญ
ใช่มันชิน
ชิน ชำนาญมากเลย
เออ
แบบเจอคนมองหัวจดเท้านี่ก็ต้องเข้าชาร์จเขาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มันก็ต้องเบน
ค่ะ
เบนมาที่พระ นึกถึงพระนึกถึงบทสวดนึกในการแผ่นึกถึงบุญ
อืม
อย่าให้กระแสทางโลกมันอยู่นาน
อื
ถ้าอยู่นานมันก็ยิ่งนานไง
ม ง่าย ๆ ก็คือว่าทุกครั้งที่อารมณ์ไม่ดีมันเกิด ให้รีบพุ่งเข้าไปหาพระหรือหาเรื่องดี
ถูก
ๆ ทันที
เปลี่ยนคลื่นท่านเรียกว่า
อืม
โทรศัพท์ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะ จิตเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันน่ะ เวลาเราดูโทรศัพท์เราก็เปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยเราไม่ชอบใช่ไหมล่ะ
อ๋อก็สัญ อา
เห็นเราชอบแล้วก็อยู่นานหน่อยอันนี้ถ้าเรา เปลี่ยนคลื่นไม่ดีเนี่ยมาหาความดีบ่อยๆเนี่ยมันก็เพลินกับความดีอะ
เออ โอ้
ชินกับความดีไง
โอ้ ตอนดูมือถือ ใช่ เรารู้ว่า อืม อันนี้เราไม่ชอบเราเปลี่ยน
ถ้าก็เราเราเปลี่ยนคลื่นไง
แต่เวลามันเจอสถานการณ์ตึงเครียดอะค่ะโอ้ทำไมเรา
ถ้าเราทำบ่อยๆนะมันไม่มีตึงเครียดแล้วล่ะเราเปลี่ยนได้ไวขึ้นไวขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่เปลี่ยนได้วันเดียวสองวันเนี่ย
อ๋อ อา
มันก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีๆนู่นนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าตลอดชีวิตนั่นแหละ อย่าหยุด
อืม จริง ๆ แล้วพอฟังหลวงตาอย่างงี้แล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยต่อการ ในการมีชีวิตนี่คือสุขภาพกายและใจที่ดีเลยนะหลวงตา
ตรงนี้อย่างเดียวไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ
อืม ค่ะ
คุณมีทรัพย์มากแล้วคุณป่วยนะแล้วคุณมีโอกาสได้เสวยทรัพย์นั้นไหม
ก็นั่ง นั่งมองทรัพย์แล้วร้องไห้ค่ะ ไม่น่าเลยกู
ถูกต้องเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกฮะ
อืม
คนมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คนมีโชคดียิ่งกว่ามีทรัพย์อีก